สวัสดีค่ะ วันนี้เก๋และคนล่าฝันนะคะ อยู่กันที่ CRAB HOUSE ค่ะ ศูนย์การเรียนรู้ปูนาพระรามสอง วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนวัตกรรมการเลี้ยงปูนาน้ำใสนะคะ เลี้ยงปูนายังไงให้เป็นปูนาออร์แกนิก ไร้สารเคมี ไร้พยาธิไร้ปรสิต เพิ่มมูลค่าให้กับปูนาของเรา ที่สำคัญเจ้าของศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ อดีตนั้นเป็นคุณนายขายอัญมณีอยู่ดีๆ อยากจะเป็นเกษตรกรซะอย่างนั้น ฝันของเธอเป็นยังไง เราไปตามล่าฝันกันค่ะ เร็ว และตอนนี้เก๋ก็อยู่กับพี่สีเรียบร้อยแล้วนะคะ จากคุณนายขายจิวเวลรี่อยู่ดีๆ อยากเป็นเกษตรกรซะงั้นตอนนี้อยู่กับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหมพี่พูดแบบนี้ถูกใช่ไหม
ค่ะ ถูกค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
สามสิบ กว่าปีมาแล้วค่ะ ที่เราเริ่มทำเครื่องประดับนะคะ
ค่ะ อืม อันนี้หนูขอย้อนไปอีกนิดนึงตอนที่พี่สีแบบแต่เล็กแต่น้อยเลยอะสนใจการเกษตรไหมหรือว่าชีวิตฉันก็ปกติก็ชอบสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่เด็กน่ะก็คือที่บ้านทำเกษตรกร
อ่าอ่าอ่า อ
อา
่า
จนวันหนึ่งสามีไปหยิบมาจากจากท้องไร่
อ่าอ่า
<chuckles>
ค่ะ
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 ได้ขึ้นมา
อ่า
อยู่กรุงเทพ
กรุงเทพ
แล้วก็จับพลัดจับผลูได้ทำธุรกิจจิวเวลรี่
เอาทำธุรกิจเราก็เป็นคุณนายไปแต่จริงๆธรรมชาติเราก็แบบโตมากับเกษตรกร
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ จ้ะ
แล้วช่วงที่เข้ามาแล้วก็เราเริ่มจับพลัดจับผลูทำธุรกิจเป็นธุรกิจจิวเวลรี่ตอนนั้นชีวิตเป็นยังไงบ้างพี่เล่าให้หนูฟัง
จ้ะ โอ้ ก็ ก็ไฮโซระดับหนึ่ง
<laughs> ดูรู้รู้รู้จากประวัติที่เห็นเนี่ย
<laughs> ค่ะ
คุณพี่ศรีของเราไม่ธรรมดาอ่า
ค่ะ ก็ใช้ชีวิตก็
สบายสบาย
สบาย ๆ อะค่ะเออ
ย้อนไปหนึ่งปีที่แล้วอะไรมันโดนบันดาลใจให้แบบฉันจะกลับมาเป็นเกษตรกรคะคุณพี่
ก็ด้วยพื้นที่เราว่างอะ
อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้นพี่สร้างตึกหลังเนี้ย
อือหือ
พี่ก็ใช้เงินไปเยอะมาก
ค่ะ
แล้วพอเศรษฐกิจมันดาวน์มันเราหยุด
อือหือ
เราก็เลย
อ่าฮะ
เอ๊ะ เราจะทำอะไร เออ
อ่า
วันหนึ่งก็ไปเห็นคลิปที่เขาเลี้ยงปูนา
ค่ะ
ก็รู้สึกว่า
คลิป
เออ เราอะน่าจะทำได้ เราอะทำได้แหละ
อืม
เออเราก็มั่นใจว่าเราอะจะเป็นคนที่ถ้าเราทำอะไรเราต้องทำให้ได้
ค่ะ <laughs>
เราก็คิดอย่างงี้
อ่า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 
เพื่อน ๆ ก็ด่ากัน เธอคิดยังไง เธอไปเลี้ยงปู เธอทำจิวเวลรี่แล้วเธอไปเลี้ยงปูเนี่ยนะ
อ่า
เธอไม่มีอะไรจะทำเหรอ เธอว่างมากเหรอ
อ่า
เออก็จะมีคำพูดพวกนี้
อ่าอ่าอ่า
แล้วบอกขอเวลาฉันสักระยะหนึ่ง
ค่ะ อืม
ถ้าฉันทำไม่ได้ฉันจะเลิก
ค่ะ ตอนตอนนั้นเลือกไหมระหว่างแบบปูหรืออย่างอื่นมีมีอย่างอื่นใน่
ไม
ใจไหม
ไม่ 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 ไม่ได้มีอะไรอย่าง อย่างอื่นในใจเลยคิดว่า
ทำไมอ่ะ
ก็คิดว่าทำปูแล้ว พี่รู้สึกว่าถ้าพี่ทำพี่จะทำมันให้ดี พี่จะเอาปูขึ้นไปเลี้ยงบนตึก
อืม
ตึกหลังเนี้ยมันต้องเลี้ยงตัวเองให้ได้ พี่คิดอย่างนี้
อ่า
ใช่มันจะมานั่งเกาะฉันกินไม่ได้
อ่า เออเออเออ
มันจะต้องเลี้ยงตัวมันเองให้ได้
อ่าอ่าอ่า
อะไรล่ะที่เราจะทำให้มันเลี้ยงตัวเองได้
อ่าฮะ
หลังจากที่เราเริ่มเลี้ยงปู พี่ไม่ได้ศึกษาอะไรเยอะเลยนะพี่ดู
อืม
YouTube วันพฤหัส
YouTube ดูวันพฤหัส
นะ วันเสาร์พี่ไปจัดมาเลยค่ะ เอามาเลี้ยง
YouTube อันนั้นมันมันเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษมันสอนอะไรเราบ้างเออตอนนั้นอะตอนนั้นตอนนั้น
ถามว่ามันสอนอะไรเราบ้างมันก็ได้แรงบันดาลใจแหละ
เออเออตอนนั้น
ถ้าจะทำอะไรต้องเหยียบให้มันเต็มร้อยอืม
อ่า ซื้ออะไรมาตอนนั้น
ซื้อพ่อแม่พันธุ์มา ร้อยคู่ ตายแล้ว ยี่สิบกว่าตัว
เดี๋ยวนะจากร้อยคู่มาถึงมาถึงบ้านยี่สิบคู่มันไปเรียบ
มันตายไปแล้ว ยี่สิบกว่าตัว
ยี่สิบกว่าตัวมันก็ต้องเหลือประมาณสักแปดสิบตัว
วันอาทิตย์จะทำบ่อแล้วเออ
อ่า ทำบ่อ
เอาลูกน้องมาทำบ่อ
อ่า
ไปดูปู
อ่า
ตายอีกหกสิบ
ตาย
เออเอาวะ
เอาวะ บ่อก็ยังไม่เสร็จแล้วไงต่อพี่
ยังไงเนี่ยใช่ พอบ่อเสร็จก็ปล่อยลงไปเลยค่ะ
อ่า
อ่า
บ่อไหนบ่อแรก
บ่อบ่อแรก บ่อแรกบ่อนู้น
บ่อแรก
บ่อดินบ่อดินค่ะ
บ่อนู้นฮะอ่าอ่าอ่า
บ่อโน้นค่ะ อ่า ค่ะ เสร็จ
ใส่
ใส่เสร็จ ก็เดินวนมันทุกวันเลยค่ะกว่าจะนอน
อืม
สามสี่ทุ่ม เดินวนดูมันว่า
มันจะรอดไหม
เฮ้ยมันจะเป็นยังไงเออมันกินยังไง
อ่าอ่าอ่า
เช้าตีห้าตื่นแล้วค่ะ ลงมาดูมัน
อืม อืม
อยู่อย่างเงี้ย
อืม
ห้าเดือน เฮ้ย ฉันจะกินไหมอะปูแบบเนี้ย ถ้าเป็นฉัน
อืม
ฉันจะกินไหม ก็คิดตลอดว่า
อืม
มันพอเวลาเลี้ยงอาหารมันแล้วมันก็ขึ้นมาตัวมันก็มีแต่ขี้ดินอะ
อืมอืมอืม
เราก็คิดว่า แล้วฉันจะกินไหมล่ะ
อืมแต่มันเริ่มรอดแล้วใช่ไหม
เออ ฉันจะทำยังไงมันเริ่มรอด
กี่วันมันรอดตอนตอนพี่เลี้ยงแรกสามสี่วัน
ก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็เริ่มเหมือนเราเริ่มรู้แล้วว่าเออ
เริ่มโอเคไหม อ่าอ่า
มันจะต้องจัดการกับมันแบบไหนอะไรเงี้ยมันก็เริ่มรอด
อ่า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  อ่าแต่เราก็เราก็ยังเลี้ยงบ่อดินแบบที่เราเห็นในค่ลิป
เริ่มปรับตัวได้ ใช ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วด้วยความที่เราอยากจะเพิ่มอีก แต่ว่าเราอะทำบ่อไม่ทัน
อืม อืม
ก็ ลูกชายก็เลยบอกแม่สั่งกระชังมาเลี้ยงเลย ลองเลี้ยงในกระชังดู
อืม อืมอืม
ง่ายเร็ว เออสั่งเลยเดี๋ยวนั้น
อ่าอ่าอ่า
วันรุ่งขึ้นกระชังมา
อ่า ซึ่งตอนนั้นยังมันมันยังไม่มีใช่ไหมว่าเฮ้ยปูนามันเลี้ยงในกระชังได้
ไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มี
ไม่มีอันนี้ลูกบอกมันน้ำขี้ดิน
ใช่ ไม่ เออ ไม่
แหยงเออ
เออ มันไม่ทัน เออมันไม่ทันใจแม่ <laughs> อ่า
เออ เออเอองั้นกระชังแล้วกันมา
ได้กระชังมาเสร็จ เอาดินใส่ เพราะว่าตามที่เขาสอนสอนกันมาต้องเลี้ยง
อืม อ่าอ่ามัน
ต้องมีดินปูต้องอยู่ในนี่
ปูนามันต้องมีดินดิพี่เออ
ใช่ ก็เอาดินครึ่งหนึ่ง น้ำครึ่งหนึ่ง
อ่าอ่า
อ่า ก็ ก็ได้นะ
อ่าอ่า
มันก็อยู่ได้นะ แต่สกปรกอีกแล้วอะ ล้างกระชังเหนื่อยกว่าเดิมอีกอะ
เออเราจะกินไหม
เออ เออ แล้วเราจะกินมันไหม
เราก็อาจจะไม่อืม
ใช่ ใช่ ด้วยความ ด้วยความที่แบบไม่ ไม่ ไม่ค่อยเคยทำอะไรที่มันเหนื่อยๆมานานอืม
อืมอื <laughs> เป็นคุณนายมานานนะนะอ่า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 
<chuckles> เป็นคุณนายมานาน ลองไม่ใส่ดินดีกว่าวะ
เอาไง
ลอง <chuckles> เลี้ยงมันน้ำใสๆอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวนะเออจริงเหรอพี่เล่นแบบนั้นพี่ไม่กลัวมันตายอีกเหรอ
เออ ใช่ ลองดู ทีแรกก็ลองน้อยๆก่อนเออ
เออ อ่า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 
เฮ้ย เช้ามามันไม่ตาย มันอยู่ได้
อ่า
ดีใจ คอนเทนต์แรกที่ขึ้นเพจ
อ่า
ไม่ใช่ต้มยำนะจ๊ะ แต่เป็นปูน้ำใส
อ่า เออเหรอเขียนเองเลยมั้ยหรือว่าเหรอ
<chuckles> ใช่เขียนเองมันขึ้นมาในหัวเลยว่า
อ๋อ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 
ไม่ ไม่ ไม่ใช่ต้มยำนะคะ แต่เป็นปูน้ำใส ต่อไปนี้เราจะเลี้ยงปูน้ำใส
อ่า
ไร้พยาธิ แล้วก็สารเคมี
เออ คอนเทนต์นั้นขึ้นขึ้นวันเช้าวันนั้นที่มันรอดเนี่ยย้อนไปจากวันเนี้ยแค่ไหนนานแค่ไหนละ
ค่ะ สักประมาณ สิบ เดือน
สิบเดือนอ่า
ตอนนั้นเลี้ยงมาประมาณ สอง เดือน แล้วก็ได้ไอ้สูตรน้ำใสนะคะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าตอนนั้นมีชื่อยัง
จ้ะได้มาเอง
Crab
อย่างไอ้ ไอ้ชื่อน่ะมี
House มียัง
มีแต่ว่าไม่ได้
มี
ไม่ได้แบบก็ไม่ได้ทำป้าย ไม่ได้ทำอะไรเออก็บอกลูกแค่ว่าเนี่ย
ยังยังไม่มีอะไรแบบนี้อ่า
แม่อยากแบบเลี้ยงปู เออ
อืม
เราจะตั้งชื่อเพจเราว่าอะไรดี
อ่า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 
เออ ก็ถ้าเราก็เป็นบ้านปูง่ายๆคนไทย
อ่าบ้านปู <laughs> ลูกบอกว่า
<chuckles> แต่ แต่ลูกมันจบมาจากเมืองนอก มันบอกว่าแม่
อ่า
CRAB House ไม่เอา
Crab House
เออ
ดูไฮโซขึ้นมานิดนึงยกระดับปูนาของเราพี่ต้องพัฒนาปรับปรุงไปหาความรู้อะไรไหมหรือว่าพี่ก็เลี้ยงโดยธรรมชาติ
ดูไฮโซ <chuckles> พี่เลี้ยงจากประสบการณ์ที่พี่ดูแล้วพี่ก็ปรับปรุงมันแก้ไขปรับปรุงมันทุกวันทุกวัน
อืม อืม อืม
เออ แบบนี้ไม่ work แบบนี้นะ แบบนี้ไม่ work แบบนี้นะ
อืมอืม
เออ เพราะว่าเวลาที่พี่ทำอะไรอย่างที่พี่บอกพี่ทำเต็มร้อย
อ่า เอาแล้วพอเราทดลองของเรามาเองเรื่อยๆเราต้องปรับปรุงอะไรไหมพี่ต้องมีการไปพึ่งแบบ บรรดาพวกเกษตรความรู้เว็บอะไรอย่างงี้ไหม
ปรับปรุงค่ะไม่ เราก็ หาความรู้นอกจากตัวเราเองแล้วเราก็เชิญ
อืม อืม อืม
เชิญประมง
อ่า
กรมประมงมาช่วยให้ความรู้เรา กรมประมงก็ให้ความรู้เราบางส่วน
อือหือ
เพราะว่ากรมประมงเองก็บอกว่าที่กรมประมงก็ยังไม่ได้ลองเลี้ยงปูนาเลย
อะไรน้ำใส
<chuckles> เขาเลี้ยงแต่ปูม้าเลี้ยงแต่ปูทะเล
โอ้โอ้ ปูม้า
แต่เขาก็ให้หลักการกว้างๆกับเราแหละว่าอย่างเช่นเรื่อง
อ่าอ่า ค่ะ อ่า
เรื่องพยาธิเรื่องปรสิตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้
อือหือ อือหือค่ะ
แล้วก็วิธีที่จะทำให้ปูมันหลบหนาวได
อ้่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็สอนเรา เออมา
อ่าฮะไอ้ที่เราเห็นว่ามีกระเบื้องคลุมๆอะไรอย่างงี้มะ
กระเบื้องคลุมๆอันนี้คือธรรมชาติเนี่ยปูมันต้องอยู่ในรู
อ่า
มันต้องอยู่ในดิน
ค่ะ
เออ เราก็ ตอนที่เราเลี้ยงใหม่ๆเราสงสัยว่าเวลาที่เราเอาปูลงไปในบ่อทำไมปูฉันมันเดินวนรอบบ่อ
อ่าอ่าอ่า
เดินอยู่นั่นน่ะไม่เลิกไม่ลาเดินทั้งวันเหยียบกันไปก็เหยียบกันมา
อ่า อ่า อ่าอ่า
ก็เลยลองเอากระเบื้องไปปิดมัน
อ่า
เออ พอปิดมันสักพักหนึ่งโอ้โหมันหลบเข้าไปอยู่ใต้กระเบื้อง โอ้ฉันได้หนึ่งข้อแล้วเนี่ยแสดงว่าปูมันต้องมีที่หลบ
อ๋อ อ่าที่มันไปอยู่ในดินไม่ใช่ว่ามันต้องการดินแต่มันต้องการมีที่อยู่ที่หลบ่อ่า
ที่หลบใช ด้วยธรรมชาติของมัน
ส่วนใหญ่คนที่มาฟาฟาร์มที่เป็นฟาร์มการเรียนรู้นี่ด้วยเนี่ยมีเยอะไหมคะ
เยอะนะคะเยอะกลุ่มเกษตรกรที่ไม่ใช่กลุ่มเกษตรกรแล้วนะคะ
อืม
ที่สนใจจะเลี้ยงปู
อ่า อ่าอ่าอ่า
กลับกลายเป็นข้าราชการตำรวจทหาร
อ่า ค่ะ
อืม พนักงาน
อ่าอ่า
วิศวกร อุ้ยมีทุกสาขาอาชีพเลยค่ะ
เขาอยากได้ความรู้เพิ่มเติม นี่แหละ อยากจะเลี้ยงปูได้บ้างสำหรับคนล่าฝัน
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาถึงฟาร์มเราจะไม่ไก่กาเด็ดขาด เดี๋ยวพี่ศรีจะพาไปดูบ่อแรกที่เลี้ยง วิธีการคิดด้วยการพัฒนาตัวเอง และแปรรูปผลิตภัณฑ์ยังไงบ้าง มาถึงฟาร์มพี่ต้องพาหนูเดินนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
พอพอจบรายการปุ๊บหนูเลี้ยงได้เลยนะ
ใช่
หนูจะเอาไปเลี้ยงที่ออฟฟิศหนู
ออฟฟิศได้ได้เลยค่ะเลี้ยงบนตึก
ให้ออฟฟิศหนูมีรายได้เสริม
ค่ะ
เลี้ยงบนตึกก็ได้ใช่ไหม
<laughs> ได้ค่ะ
เฮ้ยเรามีดาดฟ้าว่ะเออเราเลี้ยงสักสี่ห้ากระชังนะอ่ะงั้นเดี๋ยวไปกันค่ะ
<laughs> ได้ จ้ะ
อันนี้คือฟาร์ม
ใช่ค่ะ
ที่เราเลี้ยง
อันนี้คือฟาร์มค่ะ อันนี้คือการเลี้ยงในกระชัง การเลี้ยงปูนาน้ำใสในกระชัง ก็คือเนี่ยค่ะ กระชังของเราจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือสิ่งที่พี่ศรีพัฒนาด้วยองค์ความรู้ของตัวเองมาเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
สามารถจะแบ่งไปได้แบบนี้มันแบ่งเป็นยังไงบ้างคะพี่ศรี
ก็แบ่งเป็นตั้งแต่บ่อพ่อแม่พันธุ์บ่ออนุบาล
ค่ะ
บ่อลูก เป็นตามอายุตามวัยอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อื
ื
ม
มค่ะ
ค่ะ บ้านแรกรักปูก็คือทีแรกที่เราเอามาจากฟาร์มอื่นอย่างเงี้ย เรารับซื้อเข้ามานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เราจะรับซื้อปูที่จากแหล่งที่ไม่มีสารเคมีคือเป็นนาที่เป็นนาออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารับซื้อค่ะ
อ่า ค่ะอ่า
แล้วก็เข้ามาเราก็จะต้องมาพักปูก่อน พักเพื่อให้มันปรับตัว
ค่ะ
เพื่อที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ อ๋
เพราะที่นี่พ่อแม่พันธุ์เราไม่ใช่แค่จับปูมาจากนาแล้วก็ขาย
อ
ไม่ใช่ค่ะเราต้องจับมันมาพัฒนาก่อน
อ่าค่ะ
จับมันมา มาขุน
ค่ะ
ปรับ
อืม
ให้มันปรับตัวนะคะ
ค่ะ
ให้มันอยู่ในน้ำใสได้ เราถึงจะส่งให้กับลูกฟาร์มลูกฟาร์มตอนนี้นะคะ
ค่ะ ลูกค้าหรือว่าลูกฟาร์มอ่า
ความต้องการพ่อแม่พันธุ์สูงมาก
อืม
เนื่องจากว่าเราเป็นฟาร์มเดียวนะคะ ที่เวลาเราส่งพ่อแม่พันธุ์ให้ลูกค้าเนี่ย เราจะจับแพ็คใส่กล่องหนึ่งกล่องหนึ่งนะคะ หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็อัดออกซิเจนค่ะเพราะฉะนั้นปูเราเมื่อถึงมือลูกค้าเนี่ย
อืม
ปูเราอัตราการรอด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราพัฒนาเป็นเราการันตีทุกชีวิตปู
อืม
นะคะ ใครซื้อปูกับเรา
ค่ะ
มันตายกี่ตัว เราการันตี เราส่งคืน เรารับผิดชอบแบบ
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะนั่นคือสำหรับที่ทำอยากจะทำเพื่อเลี้ยง
ค่ะ เพื่อพัฒนาธุรกิจการเลี้ยงปูนาให้มันไปสู่สากลค่ะ
เพื่อพัฒนา อ๋อ อ๋อค่ะ
ไม่ได้อยากแค่เลี้ยงปูนา
ค่ะ
ให้คนกินปูนา แต่อยากเลี้ยงปูนาให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วมันสามารถก้าวออกไปสู่ เวทีโลกได้ตลาดเออ
ตลาด เวทีโลกเลย
ตลาดโลกได้ค่ะ
โอ้มันนี่อัตราการผลิตมันต้องเยอะแค่ไหนอะคะใช่คะพี่อุ้ยแต่หนูก็เห็นมันเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ มัน มันต้องเยอะมาก เพราะว่าเราถึงแบบอยากให้
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือใครคนว่างงาน
อืมอืมอืม
หันกลับมาลองศึกษาธุรกิจการเลี้ยงปูนา
ค่ะ ค่ะ
ดูนะคะเราว่ามันเป็นธุรกิจที่มันมีอนาคตทีเดียวแหละ
อ่า ทั้งหมดเนี่ยสามารถเบ็ดเสร็จที่ฟาร์มการเรียนรู้ของเราได้เลยใช่ไหมคะคือเข้ามาอ่ะสมมติหนูเข้ามาตัวเปล่าๆปี้ๆมาถึงปุ๊บไม่มีความรู้อะไรเลยค่ะพี่ศรีหนูอยากมีกระชัง
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้อาจจะใหญ่ไปไม่รอดมันมันมีไซส์ใช่ไหมพี่
ค่ะ ใช่ เราจะมีไซซ์ทดลองเลี้ยงให้ค่ะเราจะมีการอบรมนะคะเออ
อ่าฮะ ค่ะ
เราจะมีการอบรม
อืม
เออ ให้ ให้เลี้ยงเป็น จนเลี้ยงเป็นน่ะค่ะ ตอนนี้อด บ เราจะเปิดนะคะ เดือนละคอร์ส
เดือนละหนึ่งครั้ง
เดือนละ หนึ่ง ครั้งค่ะ
อ่า อ๋อ
ค่ะ เพราะเราไม่อยากให้ใครไปลงทีหนึ่งแบบหลาย ๆ หมื่นบาทลงมาแล้วก็เลี้ยงไม่รอด
อ่าฮะ
แล้วก็ แล้วก็หมดกำลังใจท้อแท้
ต้องมาแบบเรียนแบบอยู่กับแบบตื่นเช้าตีห้ามาเจอมันแล้วแบบอยู่กับพี่ห้าเดือนอะไรอย่างนี้ไหม
พี่ทำมาหมดแล้วค่ะ ขั้นตอนพวกนั้น
อ่า
เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยคุณมา
ค่ะ
พาตัวเองมา พร้อมเงิน สี่พัน บาทเนี่ย คุณ
อ่ะ
มาถึงนี่ สิบโมงเช้า ห้าโมงเย็นคุณกลับไปแบบมืออาชีพ
ค่ะ
ปูเราค่อนข้างจะผสมไปแล้วแหละ
อือหือ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เอาไปก็ท้องแล้ว
อืม
ท้องแล้ว
ค่ะอ่า
อา คุณก็เอาไปแล้วเราก็จะอนุ สอนคุณอนุบาลลูกท้อง
ค่ะ
แม่ท้อง
ค่ะ
นะคะ ว่าเวลาที่มันออกลูกมันจะต้องอนุบาลแบบไหนมันถึงจะรอดนะคะเออ
อ่า
แล้วเสร็จแล้วคุณจะต้องไปแยกยังไงอะไรไง เราสอนให้คุณหมดทุกขั้นตอน ไปจนถึงว่าคุณจะเอาไปทำผลิตภัณฑ์อะไร
ค่ะ
คุณจะไปวางตลาดตรงไหน
อ๋อแบบนั้นเลย
แบบนั้นเลย
โอกาสในการ โตของธุรกิจนี้มันมีมากน้อยแค่ไหนอะพี่ศรีเพราะว่าสมมุติหนูเอาไปกระชังน้อยของหนูใช่ไหมแล้วหนูก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราแล้วเราจะไปทำต่อยังไง หรือว่ายังมีตลาดให้หนูเข้าไปแทรกได้ไหมเพราะอาจจะมีคนเลี้ยงปูนาที่อื่นอยู่อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ตอนนี้การเลี้ยงปูนา โดยเฉพาะเลี้ยงปูนาน้ำใส เป็นเรื่องใหม่ในตลาด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่เลยก็พูดได้
อ่า
นะคะ ตอนนี้ทางฟาร์มก็ได้มีการจดลิขสิทธิ์ไว้แล้ว
อ่าอ่าความต้องการเอาตัวปูในท้องตลาดอะเพราะหนูเห็นเนี่ยคือคนสั่งทีเป็นกิโลเลยอะแล้วแล้วเราเห็นนี่มันอยู่ในบ่อน้อยนึงมันจะพอขายไหมอะ
ค่ะเยอะ โอ้ย พอขายค่ะ ดูนะคะดูนะคะ
จ้ะ อ่า
นะคะ ที่คุณเห็นบ่อโล่งๆ ไม่มีอะไรคุณดูอยู่นี่ค่ะ
อ่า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  ไหนคะพี่
นี่นะคะ อันนี้นะคะ นางอยู่นี่ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะนี่อ่า
อุ้ยเต็มเลยอะ
นางอยู่ในนี้ค่ะ
อุ้ยพี่ทำไมตัวใหญ่อย่างนั้นน่ะอันนี้คือพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ ใช่
แล้วตัวกินอะพี่ตัวกิน
ตัวกินก็จะเป็นตัวเล็กๆ
ไอตัวที่พี่ทอดให้หนู
ก็จะเป็นตัวเล็กๆ
ที่ทอดเนี่ย
ก็จะเป็นกระชังพวกนี้
กระชังนี้ใช่ไหม
อืม
มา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 ขอดูหน่อย
นี่ค่ะ
โอ้นี่ไง
ที่นางจะไปทอด
น่าจะเป็นทอด
รุ่นนี้ <laughs> ค่ะ
งั้นหลักๆที่ศูนย์การเรียนรู้ของเราอยู่ได้เนี่ยของพี่ศรีอยู่ได้เนี่ยมีอะไรบ้างเออ
ก็ ตอนนี้ที่เราขายหลักๆเลยก็พ่อแม่พันธุ์แล้วก็ผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่า ผลิตภัณฑ์มันมันต้องไปด้วยกันใช่ไหม
ค่ะอ๋อตอนนี้นะคะเราอยากบอกว่าเราต้องการตัวแทนจำหน่ายนะคะ
อ่า
ตัวแทนจำหน่ายน้ำพริกทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
จังหวัดละสักสามราย
อ่า
นะคะสมัครกันเข้ามาได้นะคะที่ CRAB HOUSE
ค่ะ
ค่ะ
พอเหรอพี่ เออ มันจะมี เดี๋ยวพี่พาหนูไปดูไอ้ไอ้ไอ้ศูนย์การเรียนรู้ข้างในหน่อยได้ไหมไอ้หน้าตากระชังอ่ะ
ได้ อ๋อได้ได้
กับไอ้ตัวผลิตภัณฑ์อ่ะเนาะเราไปดูตรงนั้นจะได้รู้ว่าหิ้วไปปุ๊บต้องใช้เวลาเลี้ยงกี่เดือน
ได้ค่ะได้
ถึงจะได้ตังค์คืนทุนอะไรอย่างเงี้ยนะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์จากตรงนั้นเรียบร้อย มันกลายเป็นปูนาทอดเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นปูนาดอง แล้วก็
น้ำพริกป
น้ำพริกูปูซึ่งมีสามอย่างถูกไหมคะพี่
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวก่อนมาผลิตภัณฑ์เนี่ย นี่คือกระชังแห่งการเรียนรู้ของเราถูกไหมคะพี่
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ก็ไม่ได้ใหญ่นะ เอาจริง
หนึ่งคูณหนึ่งจุดสามคูณห้าสิบ
หิ้วง่ายๆเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะต่อได้ภายในสิบห้านาที
ก็คือหนูมาอบรมหนึ่งวัน
ค่ะ
ได้ความรู้ไปเลี้ยงได้เลย ได้แม่พันธุ์ไป แล้วก็ได้กระชังนี้
ค่ะ ค่ะ
มันมันตัวตัวหนึ่งคู่หนึ่งเนี่ยมันมันมันใช้เวลาท้องแล้วโตนานไหมพี่ กว่าจะทอดได้เนี่ย
ก็ประมาณ สามประมาณหกเจ็ดเดือน
หกเจ็ดเดือน
หลังจากท้องผสมเสร็จแล้วก็ท้องอยู่สักระยะหนึ่งสองสามเดือนแล้วก็ไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไปเลี้ยง
อ่าฮะ
จนมันกว่ามันจะโตกว่ามันจะทอดได้ดองได้ก็ใช้เวลา
อ่าฮะ โอ้เขาเรียกว่าแบบปีปีต่อปีต่อปี
นิดนึง ใช่
อย่างน้อยอาใช้เวลาสักอย่างน้อยหนึ่งปีที่เราจะสามารถเขาเรียกว่ามีผลิต
นี่ไงคะ
เนี่ยพวกเนี้ย
ที่ CRAB HOUSE เราหนึ่งปีเนี่ยเดือนนี้หนึ่งปีแล้วค่ะจากที่เราเริ่มมา
แบบพี่ใช่ไหมอ่า ก็มีแบบนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
เลี้ยงตัวเองได้ต่อยอดได้
ใช่ค่ะ
ขยายพันธุ์หาเครือข่ายได้โอ้ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือไซส์
อันนี้คือไซส์สามถึงสี่เดือนนะคะ
กินได้แล้ว
กินได้แล้วค่ะ
มีความหอมมากอ่ะ
อันนี้เราเรียกว่าปูทอดกระเทียมแน่นนะคะ
แต่แน่นอนว่าการที่จะทำให้ธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งอยู่ได้ มันก็ไม่ใช่ว่าแบบเราเป็นนางฟ้านะพี่ศรีนะจะมานั่งส่อนเฉยโอ้มันก็ไม่ได้
ใช เสกเออ
มันก็ต้องต่อยอด
ใช่มันต้องต่อยอดเป็นค่ะ
ต้องรู้จักที่จะต่อยอดด้วย อันนี้
ปูดอง
ปูนาดอง
ใช่ค่ะ ปูนาดอง
ไซส์ขนาดไหนพี่ ต้องไซส์สามเดือนนี่ไหม
สี่ถึงห้าเดือนแล้วค่ะ
น้ำพริกปูของเรานี่มีอะไรบ้างคะ
ค่ะเรามีตอนนี้นะคะเรามีน้ำพริกปูนาตาแดงนะคะปูนาตาแดงนะคะและอันนี้ก็จะเป็นปูนาไข่เค็ม
ตาแดง จ้า ปูนาไข่เค็ม
ค่ะ
อันนี้ปูนาไข่เค็ม
อันนี้อันนี้ปูนาไข่เค็มอันนี้เป็นปูนาเฉยๆใครปิดไป
อ่า ปูนาเฉยๆเนาะ อ่า
ค่ะ
ลองสิพี่ มาแล้วต้องลอง
ค่ะไข่เค็มก็ได้
ไข่เค็มก็อร่อย
นี่นะคะ
อือหือ
แค่ฉีกง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ
เนาะ
จ้ะ
นั่งหอมมากเลยอ่ะ
อันนี้นะคะเป็นไข่เค็มนะคะ
ต้อง อือหือ
ของเราไข่เค็มแบบแน่นๆเลยค่ะ
อือหือ
นี่นะคะ
นางหอมมากเลย
ข้างในนี่เราจะมีไข่เค็มเป็นเป็นลูกๆข้างในเลยค่ะ
อืม ลองลองลอง ย่อย ย่อยทุกสิ่งอัน ดีเลยค่ะ พี่มองอนาคตเนี่ยของ CRAB HOUSE ของเราเนี่ยใหญ่ที่สุดคนล่าฝันมีคำถามนี้ทุกครั้งที่จะเจอแขกใหญ่ที่สุดที่เรามองไว้ สูงที่สุดที่เรามองไว้ถึงไม่ถึงไม่รู้อะมองไว้ก่อนเป้าหมายของเรา
ผลิตภัณฑ์ส่งออกต่างประเทศ
ทั้งหมดนี่เลยเหรอมันก็ทั้งปูนาดองนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ฝรั่งต้องได้เห็นปูนาดอง
ใช่
CRAB HOUSE ของเรา
ใช่
จากนี่แหละ บ้าน ศูนย์การเรียนรู้ของเรา
CRAB House ค่ะศูนย์การเรียนรู้ปูนาพระรามสอง
ส่งออกนอก
ใช่ภายในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองไม่เกิน
ปีหน้า
ใช่
เอาแบบไหนก่อนเอาแบบเอเชียหรือจะไปยุโรปเลย
ไปยุโรปเลยค่ะ
นี่ไงเออ
เล็กๆเราไม่
แล้วเล็กลงไม่หนูเชื่อในพลังของพี่ศรีนะ
ค่ะ จ้ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่คนล่าฝันมาพามาเดินดูด้วยตัวเองด้วยให้ชิมด้วยแล้วสำคัญวันนี้คุณนายศรีของเราทอดปูนาเองด้วย <laughs> แหมแม่บ้านไม่อยู่ก็ลงมือเองขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องต้องกินของต้องลอง เนี่ย ของมันต้องลองสิ โอ้สวยมาก
สำหรับพี่ศรีนะคะพี่ศรีมาจากเด็ก ที่เรียนจบประถม ไม่ได้มีความรู้ แต่วันหนึ่งเมื่อทำธุรกิจจิวเวลรี่พี่ศรีก็สามารถไปได้ถึงระดับที่ไปออกแฟร์ต่างประเทศอะไรต่างๆได้ เรื่องการเลี้ยงปูนาเหมือนกันปูนาเลี้ยงไม่ยากยากที่การลงมือทำพี่ศรีไม่ใช่นักวิชาการพี่ศรีไม่ได้เรียนสูงแต่พี่ศรีเป็นนักลงมือทำคิดแล้วทำถ้าคิดแล้วไม่ทำความฝันคุณไม่มีทางที่จะ ที่จะเป็นจริงได้เลยนะคะสำหรับพี่ศรี ความล้มเหลวไม่ได้มีอยู่จริงความล้มเหลวเป็นแค่เพียงภาษาค่ะทำแล้วจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จตรงนั้นต่างหากแต่ไม่เคยคิดว่าชีวิตจะล้มเหลวไม่มีค่ะล้มกี่ครั้งก็ลุกได้ พอเราได้ทำงานที่เราทำมันจะค่อยๆสอนเรา แล้วเราจะประสบความสำเร็จด้วยความตั้งใจจริงถ้าเราคิดว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องเหยียบมันเต็มร้อยแล้วก็ทำมันเต็มที่มันสำเร็จแน่นอนไม่มีอะไรในโลกนี้ที่คนทำไม่ได้ ค่ะตอนนี้นะคะ CRAB House ของเรานะคะเราอยู่ที่ อนามัยงามเจริญสามสิบสามแยกหนึ่งนะคะของเราเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ที่เปิดให้ผู้คนได้เข้ามาเรียนรู้ทุกวันอาทิตย์นะคะหน่วยงานใดที่อยู่ต่างจังหวัดถ้ารู้สึกว่าธุรกิจ ปูนาการเลี้ยงปูนานะคะมันจะมันจะเจริญรุ่งเรืองได้แล้วไม่มีความรู้พี่ศรียินดีไปเป็นวิทยากรให้นะคะเปิดอบรมการเลี้ยงปูนาอย่างไรได้เดือนละแสนมีรายได้เดือนละแสนนะคะทำยังไงบ้างการเลี้ยงปูนานะคะในคอร์ส สี่พัน บาทเนี่ยเรามีกระชังชุดทดลองเลี้ยงให้คุณหนึ่งเซตนะคะให้คุณได้ไปทดลองเลี้ยง เรียกว่า สี่พัน บาทภายในหนึ่งวันคุณกลับไปเป็นมืออาชีพได้เลยตอนนี้ CRAB House เรานะคะอยู่ที่ อนามัยงามเจริญสามสิบสามแยกหนึ่งนะคะหรือเพจ CRAB House ศูนย์การเรียนรู้ปูนาพระรามสองค่ะเบอร์ตามนี้เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้าค่ะ พี่ศรีไม่ใช่นักวิชาการพี่ศรีไม่ได้เรียนสูงแต่พี่ศรีเป็นนักลงมือทำคิดแล้วทำถ้าคิดแล้วไม่ทำความฝันคุณไม่มีทางที่จะเป็นจริงได้เลยถ้าเราคิดว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องเหยียบมันเต็มร้อยแล้วก็ทำมันเต็มที่มันสำเร็จแน่นอนไม่มีอะไรในโลกนี้ที่คนทำไม่ได้
และเหมือนที่พี่ศรีบอกเอาไว้นะคะ คิดแล้วทำค่ะ ถ้าไม่ลงมือทำไม่มีทางที่ความฝันนั้นจะเป็นจริงไปได้ หวังว่าวันนี้คนล่าฝันจะสามารถเติมพลังชีวิตความคิดและแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เก๋คนล่าฝันและปูนาน้ำใสลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ สุกอยู่ไหมอุ๊ยตายแล้ว ตัวใหญ่มาก มาแล้วมาแล้วนางมาแล้ว นี่แหละชักทีอ้ายนางดิ้นนางดิ้นนางดิ้น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยกล้ามใหญ่มาก คีบด้วยสู้ เอาไปไหนล่ะมานี่ ไม่เอา กลัว มันจะใช้คีบเหรอ มันปีนได้เหรอด้วยเหรอ อุ้ย